สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการซ่อมพื้นกระเบื้องของอาคารชั้นสองที่พักอาศัยผมนะครับ อาคารนี้มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้น กระเบื้องก็ย่อมร่อนมีร่อนบ้างเป็นธรรมดานะครับ ทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อเรื่องของการซ่อมนะครับ ผมรบกวนพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆที่มีสาระในช่องศิวะช่างจำเป็นของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นว่า เริ่มกดกันแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้การผสมนะครับ ก่อนอื่นผมจะเติมน้ำลงไปก่อน เติมน้ำลงไปแล้วผมก็ตักผง ผงกาว ผงผง นี่ครับ กาวซีเมนต์ ผมจะใช้โดยประมาณนะครับ โดยประมาณผสมแล้วเนี่ย ให้มันมีความไม่หนืดนะครับ ผมต้องการไม่หนืด เพราะว่าถ้าหนืดแล้วเนี่ย ถ้าหนืดแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา คือกระเบื้องมันจะไม่สนิทเท่าที่เดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเนื้อกาวนี่มันโอ้โหประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะครับ มันติดแน่นแน่นอน แน่นถาวรทนนานนะครับ ผมก็ผสมแบบนี้ วิธีการก็คือผมจะทาเป็นบางส่วนนะครับ ที่กระเบื้องของเรา และเป็นการเช็คด้วยว่าส่วนผสมของเราเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ ผมดูแล้วว่ารู้สึกว่ามันยังใสไปนิดนึง ผมเติมเนื้อเนื้อไปอีก จะได้ดีให้ชัวร์ครับ นี่ นี่โอเคขนาดนี้ทาแล้วมัน ไม่ใสเกินไป ผมจะทาผิว ของกระเบื้องไว้ก่อน เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเวลาเรา เวลาเราปิดกระเบื้องลงไป มันจะได้ ประสานกับน้ำ ของกาวอีกทีนึง นะครับ เราต้องเตรียมผ้าไว้เช็ดด้วยนะครับผ้าชุบน้ำเอาไว้เช็ด เพราะว่าเนื้อกาวเนี่ย ถ้าอยู่ติดกระเบื้องแล้วถ้าเราไม่เช็ดไม่รีบเช็ดออกเนี่ย ถ้า สามชั่วโมงไปแล้ว มันจะติดเลยครับ ถ้ามันแห้งและติดนาน ทีนี้ผมก็จะเริ่ม เริ่มกัน ก่อนอื่นผมจะใจเย็นนิดนึงผมจะทาลงไปก่อน เพื่อให้ ให้ได้เนื้อกาวเนี่ยมันลงไปทุกซอกทุกมุมของ ของพื้นนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเทไปเนี่ย มันจะได้ทั่วถึงกัน ถ้าเป็นก้อนเราก็ยิงๆให้มัน ขยี้ให้มันละลายเข้ากัน เราสังเกตนะครับให้น้ำมันอิ่มตัว ให้ระดับของ เนื้อ เนื้อเนี่ยครับ มันเต็มตามบ่อต่างๆ บ่อเล็กบ่อน้อยให้มันเต็มให้ได้ระดับ เนื้อกาว นะครับ เติมให้เต็มไป นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเราไม่ต้องรอให้แห้ง เราเริ่มปิดเลย เราเริ่มปิดเลย กดลงไปนะครับกดลงไป ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับเหมือนเราวางไปแทนที่ที่เดิมเอง แค่นี้ รับรองว่า ติดทนนานอึด นี่เดี๋ยวเราค่อยเช็ด ส่วนเกินว่านี่เราลูบดู เอาผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ด เช็ดก่อน เช็ดเนื้อกาวที่เกินขึ้นมาที่มันปิ้นเล้นขึ้นมา เสร็จแล้ว เราค่อยๆจับจัดกระเบื้อง ระยะห่าง ระยะห่าง นะครับ แล้วเคาะดูนะ นี่ครับ เป็นอันว่า ในการซ่อม เรียบร้อย แค่นี้ครับ ก็คือ กระเบื้องของเรา เราก็จัดให้เรียบร้อย เพราะเวลาแห้งแล้วมันก็ ขยับไม่ได้แล้ว สังเกตไหมครับว่ากระเบื้องเนี่ย นี่อันนี้มันจะกระดกหน่อยเพราะว่า มันมีอายุนานแล้วมันก็จะ เขาเรียกว่ามันมีการบิด บิดของกระเบื้องหน่อย เนี่ยเราจัด จัดช่องไฟให้มัน ให้มัน โอเค นี่เราก็ดูเด็ก ว่า ระดับความสูงของกระเบื้องเนี่ย เนี่ยมันเท่าเดิม เราจะได้ พื้นกระเบื้องที่มีระดับ เรียกว่า แทบจะเหมือนเดิมเลย ไม่ใช่ เราซ่อมแล้วเนี่ยพื้นกระเบื้องที่เราซ่อมเนี่ยมันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า มันง่ายต่อการที่ คนที่ไม่เป็นงาน ทางด้านนี้เลยเพียงแค่เพียงแค่ง่ายๆทำตามผม นะครับ นี่ครับ ใช้ ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ยากเลยครับ อย่าลืมนะครับ รบกวนช่วยกดติดตาม นะครับหรือกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารดีๆสาระดีๆจากผมผมจะอัพคลิปอยู่เรื่อยๆเป็นประจำนะครับ มีสาระทั้งนั้นนะครับ แต่บางครั้งอาจจะสอดแทรก อย่างอื่นบ้างเพื่อผ่อนคลายนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ครับสวัสดีครับ